กราบสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนอค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของยายนวลค่ะ หรือว่าป้านวลเนอค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปวัดค่ะ หมู่มาส่วนเนอค่ะ เป็นหมู่ผีส่วนไปงะไปงานค่ะ งานวัดเนอค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของป้านวลเพิ่นสิให้โชคให้ลาบแนวใด ก็ไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของปานวลค่ะกับสวัสดีค่ะปานวลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของปานวลเนาะค่ะ เพิ่นสิให้แนวทางความฝันแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ค่ะ
กับความฝันของปานวลค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะป้า
โอ้ยก็ยังว่าหมู่อะมาเอิ้งเอา มาเอิ้งเอาไปเที่ยว ไปเที่ยวก็ย่างเอาพุ่นเด้ทั้งโกบ่าหมู่พาย่างก็ย่าง
ค่ะ
คือจังแต่โบราณบ่มีรถจังซี่บ่
เออ บ่มีเพิ่นมาเอิ้นเฮาก็ไปย่างไป
อืม
ค่ะ
หมู่อะก็ได้หมู่กับผู้หญิงคือกันน่ะแต่ว่าคนผิวผิวดำแดงไงจังหน่อยผม
ค่ะ ค่ะ
ผิวดำแดงไงจังหน่อยแต่หน้าตาก็ไคอยู่ผมก็ยาวเพิ่นน่ะ
เพิ่นก็ผู้งาม
เออผู้งามอยู่
เพิ่นมาเพิ่นมาเอิ้นฮอดเรือนพี่บ่
ว้าวเพิ่นก็มาเอิ้นเอาเนาะเพิ่นมาเอิ้นเอาเพิ่นว่ามันก็พาพาไปเที่ยวเพิ่นมา
จักคนคุณป้า
ผู้เดียว
คนเดียวเนาะ
อืมผู้เดียวเฮาก็ไปเฮาก็ไปคือ
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตหรือเป็นคนอยู่
โอ้เสียแล้วก็คงคงน่ะเสียเสียแล้ว
อืม ตายแล้วเนาะก็ส่ำว่า
อืม
แต่ว่าไปน้ำเพิ่นนั่นก็สงสัยอยู่ว่าเป็นคนบ่
ผีเนาะ
สงสัยอยู่ว่าเอ้าจังไดจังคือมา มาเอิ้นกูไปเที่ยวงอก็ว่าหมู่เนาะก็ไปกว่าแม่นบ่
อืม ค่ะ
ในใจนั่น
อืม
คิดว่าหมู่
เออ คือว่าหมู่ก็ว่าหมู่เอ้อกูก็อยากไปเที่ยวไงคือ
ค่ะ
คือแต่สมัยอะคือคือจังเฮาเป็นสาวเป็นหยังเป็นจังซี่
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
หมู่มาเอิ้นกูก็ไปแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออไป
ในคุในความฝันนี่คือจังฝันย้อนยุคยังเป็นสาวอยู่
เออยังเป็นสาวก็ยังว่า
อืม ก็ได้แต่ง
ค่ะ
อืม
ตัวงามเนาะ
อืมงงถึงงงถึงธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งงถึงอะ
สมัยนั้นสิบ่มีกางเกงเนาะ
บ่บ่บ่มี
ใส่ผ้าถุง
บ่มีกระเป๋อืมบ่มีกางเกงเฮาอั่นใส่ตั้งแต่อั่นผ้าถุงเบิด
ค่ะ ค่ะ
อืมเฮาก็ไปว่าไป ไปเพิ่นพางางก็งางพางางไปไสอะพู้ไปฮอดก็ว่าอู้ไปฮอดวัดภูง้อยพู้เฮ็ดจั่งใด
วัดภูน้อย
วัดภูง้อยนี่แหล้ว
แต่ว่าย่างเอา
ย่างเอา
อื
บ่ได้ขี่รถได้ย่าง
ม ค่ะ
หมู่มาเอิ้นก็ไป ไปฮอดก็อู้คนก็หลายหลายอะ
อยู่ในวัดนั่นบ่ป้า
อืม
อืม
แต่มันหลายแรงพอไปฮอดก็เคยก็ถึงก็ถึงอันจังงามเห็นอันพระอันเฮาก็ว่าอู้ งามบ่งูพระใหญ่กว่าก็ใส่เลยสาธุเฮาว่า
อื มได้ยกมือไหว้
เออ
ได้แง้นหน้าเบิ่ง
เออให้กังเสียสาธุ
เพิ่นอยู่ซั่งสูงๆพู้น
มันต้องสูงแห้ง
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นมีจักองค์ค่ะ
อืม
พระ
องค์ใหญ่ๆแห้งๆอะ
องค์ใหญ่ใหญ่แรงๆนั่น
แห้งๆอะ
องค์เดียว
องค์เดียวใหญ่ๆอะ
บัดนี้ องค์สีใดคุณป้า
ค่ะ
เอออันที่ทองคอง
ออกสีทอง ๆ
อืม
อืม ค่ะ
อืมที่ทองคองเฮาก็ว่าให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อผู้ขาเขาก็ว่าคือ
ค่ะขอ
ค่ะ
เฮาว่าขอพรงำเพิ่งให้อยู่ดีไม่แห้ง
พรเนาะ ค่ะ
เฮาก็เว้าในใจเฮาล่ะ
ค่ะ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีก็ว่าในใจเฮาและเฮาเว้าเองเฮา
ค่ะ ๆ
บ้านนี้
มันคือ อืม
หมู่ที่ไปนำกันนั่นได้มาได้กราบบ่
จ้า บ่บ่บ่
เพิ่นบ่กราบ
เขาก็เขาเขาก็ยังขึงเฮาก็ขึงคือกันเฮาก็แง้มเห็นก่อน
ค่ะ
อืม
อืมคือขึงขึงบันไดอย่างวัดผู้ง่อยน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หมู่ไปนำกันเพิ่นก็บ่ค่อยกราบไปหยังจั่งซี้
บ่แล้วพากันไปผู้ผู้กราบคือสกราบก็สิมีอยู่อะผู้เทิงพู้นมันหลายแห่งคน
หากหากป้าบ่เห็นเพิ่นจั่งซี้บ่
อืมเห็นแต่ว่าหากย่างย่างปังย่างถึงก็ย่างถึงหลาย
หลั่งล้าย ๆ นำคนพู้น
หลายหลายขึ้นไป อืม
เพิ่นก็ไปทำบุญคือกันเนาะ
ไปทำบุญคือกัน
แต่ว่าพวกไปหลายหลายคนนั้นรู้จักหน้าคือเจ้าบ่เป็นบางคน
เพิ่นก็ว่า บ่บ่ฮู้เอ้ยบ่ฮู้ไผเอ่ย
บ่รู้ไผจักคน
ฮ้อ
แม้แต่ผู้ไปนำกันว่าหมู่ก็บ่รู้ว่า
ฮึ
อือ น่ะ
บ่บ่ฮู้เลยบ่จักเลย
แต่ว่าเพิ่นหั้นว่าเป็นหมู่
ว่าเป็นหมู่เพิ่นมาเอิ้นเราก็ไปตั่วว่าไปไปเที่ยว
อืม ค่ะ
ไปทำทำบุญ ไปเที่ยวว่าจั่งซั้นเขาเพิ่นว่าไปเที่ยวเพิ่นว่า
ป่ะ ๆ สิพาไปเที่ยวเพิ่นว่า
เออเพิ่นก็ว่าไงว่าสิพาไปเที่ยวจักเพิ่นสิพาไปไสบัดบักเทื่อเราไปฮอดเราก็หึคิดคิดว่าอู้ยวัดภูน้อยคักๆในใจเจ้าของ
ค่ะ
จำได้แม่นบ่คะ
จำได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ไปก็กลางคืนท้องคันสามคันที่เรื่อยขึ้นไปว่าซั่นซะไปฮอดก็แง้มเห็นพระมือเราก็ยกใส่เลยสาธุให้ผู้ขาอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเด้อก็ว่าสาธุ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ว่าคือ
ไปฮอดก็พอดีไปขอพรเลยเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่า
ไปขอพรเพิ่น
ถ้าให้ป้าตีเป็นตัวเลขนี่ป้าสิตีเป็นตัวใดไปกราบพระนี่
เราก็ยกขึ้นจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ยกขึ้นจั่งซี้เราว่าพระน่ะก็เป็นแปดอยู่แล้วเดะแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพระก็น้ำแปดเนาะ
แปดอืม อืมงามแปดอยู่
ค่ะ
อืมบาดนี้อั่นเลขน่ะว่าเรานี่ก็หกสิบเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หกสิบเด้อเรา
อายุคุณป้าก็ 60 ปี
หกสิบหกสิบสองหกสิบสาม
ค่ะ
ค่ะ
อืมเราอีหยังมันก็บ่แตกต่างกันหรอกเพราะว่ามันก็ส่ำๆกัน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปเอิ้นเราอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมเราว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ว่าแปด หกห้าแหล้วเราว่า
ค่ะ
แปดหกห้า
อืม
865
หกนี่คือสิเอาป่าเข้าจังซี่บ่
อืม
เพราะว่าอายุเพิ่นเอาแต่เลข 6 ใส่พู้นล่ะเนาะ
ค่ะ
เอาเลขหกแล้วเราเพราะว่าเรา
60 ปี
อายุอั่นมันหกหกสิบสามหกสิบสองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
คันเอาอั่นพ.ศ. เกิดเราก็ศูนย์ห้า
05
อืมมันก็ถูกเราเอา
ค่ะ
ค่ะ
ใส่จั่งซั้น
ค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับอายุยายจังซี่บ่หรือว่าไปไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะเกี่ยว
อืม
เพราะว่าหมู่มาส่วนเนาะ
แม่น เออ
ค่ะ
หมู่มาทวง
ค่ะ ตีเป็นตัวเลขก็แปดหกห้า
อืมแปดหกห้า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าผู้หญิงนี่ที่มาส่วนนั่นว่าเป็นผีนั่นป้าสิตีอยู่บ่ตีเป็นตัวเลขบ่
ถ้าว่าคันมันคือก็คือสูงแหล้วมันตายแล้วเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่
อืม
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็เป็นผู้หญิงอีกเนาะ
อืม เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงมันก็สินาม
ก็เป็นสูงก็เป็นคือเป็นซั้นแหละ
ค่ะ
อืมเพราะว่าผู้หญิงก็สินาม
อืม
4 เนาะ
อืมงามคือ
ค่ะ ก็ไป 2 คนกับป้า ก็ก็สิตี
เออ พอคือเออคือสูงสอง
ก็สิเป็น ค่ะ
เราว่าแม่นเพราะว่ามันของคนอยู่แล้ว
402 แม่นค่ะ
ค่ะ
อืม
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 เป็น 402 พอดีเนาะ
แม่นคือล่ะ อืม
ค่ะ
คือสูงของพอดีอืม
ค่ะ ความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่อีหล่ะก็ออกจากหั้นก็รู้เมื่อ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณคุณป้าหลาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเลขของปานวลเนาะค่ะ ตัวเลขของปานวลค่ะแปดหกห้าค่ะ เพิ่นฝันว่าหมู่ค่ะ เพิ่นว่าเป็นผีเนาะค่ะ ส่วนไปเที่ยวงานค่ะ เป็นงานอยู่วัดค่ะ เป็นงานอยู่วัด เพิ่นก็ได้ไปกราบพระอธิษฐานเนาะค่ะ เพิ่นตีเป็นพระแปดค่ะพศเกิดเพิ่นกับอายุเพิ่นเพิ่นมักหกกับหาค่ะ เพิ่นก็เลยเอามาใส่กันเนาะค่ะแปดหกห้าค่ะ เลขของเพิ่นเนาะค่ะสี่ศูนย์สองผู้หญิงกะน้ำสี่เนาะค่ะ เสียชีวิตเพิ่นก็เอาเป็นศูนย์ไปสองคนเพิ่นก็ตีเลขสองเขาค่ะสี่ศูนย์สองค่ะ เลขของปานวลเนาะค่ะแปดหกห้าสี่ศูนย์สองเลขของปานวลเนาะค่ะบัญชีสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากส่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สุกๆหมานๆลำลำด้วยๆหิ่งหิ่งปังปังๆ กับตัวเลขของป้านวลเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ